โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง อันโกะ Channel ด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ในเกม Bleach กระดิเช่นเคยนะครับ วันนี้เนี่ยผมก็จะมาเอ่อ guideline นะครับ ทีมถึกแบบคร่าวๆนะครับ หรือว่าทีมตั้งรับที่ทุกคนพูดถึงนะครับ ก็ไม่เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวผมก็จะแนะนำเลยแล้วกันนะครับ สิ่งแรกเนี่ยที่ผม fix เลยนะ ก็คือหออุนหรือว่าหอชิรายุกินะครับ คือหอนี้ นี่ หอนี้คือเป็นหอยอดนิยมมากเลยนะครับ ก็ถ้าเราจัดตัวละครตามองค์ประกอบให้ครบเนี่ย มันก็จะได้ความสามารถที่เพิ่มก็คือ ทีมเราอ่ะจะได้รับ damage ลดลง สี่สิบ เปอร์นะ แล้วก็หลังถูกโจมตีเนี่ยจะฟื้นฟู เอช พี อ่ะเท่ากับ สิบสอง เปอร์ ของ เอช พี ที่เสียไปก็คือทุกครั้งที่โดนตีเลือดเราก็จะเด้งสวนขึ้นมาเนาะ ก็คือมันใช้ง่ายเหมาะกับคนที่จะเล่นทีมตั้งรับมากๆเลยนะครับ เซิร์ฟแรกๆอาจจะมีอุนคิโอร่าเนาะ แต่ว่าจะยังไม่มีชิรายุกิเนาะ แต่หลายเซิร์ฟก็คงจะเริ่มมีแล้วแหละตัวนี้ อีกหอหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นหอของบาลากันนะครับ หอนี้ก็จะคล้ายๆกันเนาะ ต่างกันที่ว่าจะได้ต้านคิเพิ่มอีก สิบห้า เปอร์ แล้วก็บล็อกอีก สิบ เปอร์ ผมมองว่าหอนี้อาจจะใช้ค่อนข้างยากหน่อยเนาะ เลยไม่เป็นที่นิยมเท่ากับหออุ่นเนาะ โอเคครับ ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับหอคอย หอ หอวิญญาณ อืม โอเคครับ ต่อมาก็จะมาดูเรื่องของตัวละครกันนะ ตัวละครส่วนใหญ่อะทีมถึกหรือทีมตั้งรับเนี่ย มันจะไม่เป็นสายหอเต่านะ หอเต่านี่ ก็มาเริ่มที่ตัวแรกเลยนะ ชิรายุกิ ก็คือ passive เขาอะคือมีโอกาส ยี่สิบห้า เปอร์นะ จะโดน damage ศูนย์ ซึ่งถ้าเป็นตัวอื่นอะโดน damage ศูนย์อะจะไม่ได้ fury ใช่ไหม แต่ว่าเอชิรายุกิเนี่ย damage ศูนย์แต่ได้ fury เลยนะ เพราะว่ามันเป็นผลของ passive เนาะ แล้วก็ passive เนี่ย เมื่อทุกครั้งที่ถูกโจมตีจะเพิ่มแข็งง่าย สองจุดหนึ่ง เพิ่มหนึ่งชั้นสูงสุดซับซ้อนทับซ้อนได้สี่ชั้นเนาะ ตึ๊ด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 ประมาณนี้ โอเค ulti ก็แช่แข็งเนาะ แล้วก็ถ้าปลุกอาวุธก็จะฟื้น เอช พี แล้วก็ fury ด้วย เป็นตัวที่ดีมากเลยนะ หนึ่งหนึ่งเก่ง แล้วก็ พี วี พี เก่งหมดเลยนะ ทั้ง หนึ่งหนึ่ง ทั้งแบบทีมเนาะ ตัวนี้แนะนำ โอเค ต่อมาก็จะเป็น อิโนอุเอะนะครับ ตัวนี้ก็ passive ของมันก็คือ แบบว่าจะมีตุ๊กตาหิมะเนาะสองตัว ทุกๆหนึ่งตัวเนี่ยจะลดเอฟเฟกต์ของตัวเองอ่ะสามสิบเปอร์เนาะก็ถ้าสามตัวก็เก้าสิบเปอร์คือดีมากเลยนะแล้วก็ ในทีมเราอะถ้าตัวไหนที่เลือดต่ำกว่าห้าสิบอะมนุษย์หิมะก็จะ heal ให้ด้วยนะคือดีมากๆเลยเป็นตัวที่แบบ save เพื่อนได้ดีแล้วก็ ulti ก็จะ heal เลือดเท่ากับสิบห้าเปอร์ของ เอช พี อิโนเอะเนาะแล้วก็ได้ตุ๊กตาหิมะเพิ่มด้วย ตัวนี้ก็แค่สี่ดาวธรรมดาก็เล่นได้แล้วนะ ส่วนใครจะปลุกอาวุธหรือไม่ก็แล้วแต่เลยนะเพราะว่ามันจะได้ เอ่อลด damage อีกสิบเปอร์ให้ทั้งทีมนะก็คือดีมากๆเลย ประมาณนี้ ตัวต่อมาก็เป็นอุนคิโอล่านะครับก็เจ้าของหออีกเช่นเคยนะก็ passive ของมันก็คือเพิ่มโล่นะเท่ากับ เปอร์เซ็นต์ เอช พี ของอุนคิโอล่าเนาะถ้าใครจะ อยากได้ อุนที่แบบว่า เป็นแท้งอยากได้ เปิดมาเนี่ยโล่หนาๆก็ให้ใส่ rune แมวสะดุ้งก็ได้นะมันจะเพิ่ม เอช พี ประมาณนี้เนาะ อุนคิโอล่า ulti ก็ขโมย def ประมาณนี้ ก็ ตัวละครก็ tier เหมือนกันนะทีมก็เก่งหนึ่งหนึ่งก็ถือว่าดี นะครับผม ตัวต่อมาก็จะเป็นป้าเลสึนะครับป้าก็ หลักๆเลยคนส่วนใหญ่ก็จะ ต้องการ passive นะครับก็คือหลังจากป้าตายเนี่ยจะเสริมเห็นใจนะครับก็คือ พอเวลาป้าตายแล้วจะเพิ่มอัตรา damage และลด damage ต่อเนื่องสองรอบนะลบไม่ได้ด้วยนี่เปอร์เซ็นต์ก็จะประมาณนี้เลยห้าสิบสี่เปอร์ผมว่าเยอะมากเลยนะ เอามาไต่หอคือดีมากแล้วก็ พี พี ก็ดีนะแต่จะไม่เหมาะหนึ่งหนึ่งเหมือนคนอื่นเขาเนาะ แล้วก็ที่สำคัญ passive ก็คือลดความเร็ว fury ของผู้ชายนะยี่สิบเปอร์ก็อันนี้ก็ดีมากเหมือนกัน ulti ก็ heal ทั้งทีม นะแล้วก็ เพิ่ม fury ร้อยแต้ม แล้วก็เพิ่มความเร็วฟื้นฟู fury อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคือดีมากๆเลยแล้วก็ปาเลสึเนี่ย นิยมเล่นเป็นหก rune แดงนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะปั้นกรอบ สักกรอบส้มกรอบแดงเนาะแต่ว่าผมปั้นกรอบลุงเพราะว่าอยากจะ เออเร่ง fury ไปเรื่อยๆเนาะก็จะประมาณนี้ แล้วก็หอเต่า อีกตัวหนึ่งนะ อ่ะบาลากันเสริมให้ก่อนละกันบาลากันตัวนี้ อาจจะไม่ค่อยเป็นที่นิยมเท่าไหร่นะน้อยคนที่จะมาเล่นเนาะเพราะว่ามันไม่ได้ support ทีมสักเท่าไหร่แล้วก็การจัดทีมก็ค่อนข้างยากด้วย ผมมองว่านะ ถ้าจะปั้นก็คือ ต้องปั้นแบบสุดๆไปเลยมันถึงจะเก่งเนาะ มาละกัน อันนี้ใครชอบก็ปั้นได้นะ ไม่ได้แย่ อ่ะ อีกตัว ไอเซนเต่า ไอตัวนี้ก็เก่งมากเหมือนกันนะครับ แต่ว่าคนส่วนใหญ่ไม่ค่อยปั้นเนาะ อ่ะ passive ก็คือ เพิ่มอัตราลด damage ของตัวเองนะ อันนี้ถ้าเวลเก้าสิบเก้าผมไม่รู้ว่าเท่าไหร่ แต่น่าจะเยอะอยู่พอสมควร แล้วก็ถ้าไอเซนและยานเต่าอีกตัวอยู่พร้อมเพียงอยู่พร้อมกัน ฝ่ายพันธมิตรทั้งหมดจะได้รับอัตราลด damage ลงอีก ลด damage ลงอีก สิบห้า เปอร์ ก็เปิดมาอึดขึ้นไปอีกนะ ก็ถ้าเล่นกับพวกหออุน หอชิรายุกิเนี่ย ก็คือทีมเราจะอึดมากๆเลยในช่วง สอง turn แรกเนาะ ก็ตัวนี้เป็นตัวที่น่าสนใจมากเลยนะ และก็ ulti ก็ป่วนมากเลยนะครับ ก็คือ มันจะเพิ่มโล่ให้ตัวเองนะ ยี่สิบ เปอร์ แล้วก็เพิ่มอัตราบล็อกด้วย ยี่สิบ เปอร์ สองรอบ แล้วก็ถ้าโล่หายเนี่ยก็จะสร้าง damage เท่าอีก แปดเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุด แล้วก็ถ้าปลุกอาวุธก็จะลด fury ของศัตรูทุกตัวเลยนะ ลง สองร้อยห้าสิบ แต้ม อืม คือดีมากเลยนะ อ๋อ แต่ว่าถ้าจะลด fury มีโอกาส แปดสิบ เปอร์ ก็ถือว่าเยอะอยู่นะ ผมว่าเป็นตัวที่น่าสนใจมาก ถ้าใครจะเล่นก็สามารถปั้นมาเล่นได้นะ อ่า แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้ผมยังไม่มีนะ ก็คือเนโมฮาโลวีน ตัวนี้ก็หลักๆเลยครับ สี่ดาวธรรมดาก็ถือว่าเล่นได้ดีแล้วนะ มาดูที่ passive นะครับ ก็คืออัตราลด damage เพิ่มขึ้นเมื่อเริ่มเกมนะ จะได้วิญญาณสองชั้น แล้วก็เมื่อทีมเราใกล้ตายโอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะวิญญาณก็จะทำงานเนาะ ก็จะ save เพื่อนเนาะ กันตายเพื่อนได้หนึ่งครั้งเนาะ ถือว่าดีมากเลย แล้วก็ ulti ลดอัตราต้านทานของเป้าหมาย สิบเปอร์เซ็นต์ สองรอบ ทำเครื่องหมาย ตืดๆๆด้วยหนึ่งชั้นพันธมิตร พันธสัญญาแม่มด ไม่สามารถลบล้างได้ อันนี้เนี่ยสรุปง่ายๆก็คือว่า ถ้าใครจะเล่นตัวนี้ก็สี่ดาวธรรมดาก็ได้นะ แต่ว่าถ้าใครเล่นห้าดาวปลุกก็จะเก่งมากๆเลย ก็คือ damage ก็จะแรงมากๆนะ ผมเคยเห็นคนเล่นคือเก่งมากเลย หนึ่งหนึ่งก็เก่งแล้วก็ทีมก็เก่งเหมือนกันนะ เนโมะเนาะ ส่วนที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้ว โอเคครับ ต่อมาก็จะเป็นหอหงเนาะ หอหงก็จะมีไม่กี่ตัวนะ อ่า ตัวแรกก็จะเป็นเนลเอ็กมัดนะครับ ตัวนี้ก็ถ้าใครจะเล่นก็บังคับปลุกอาวุธด้วยแล้วก็สีดาวด้วยนะ passive ของมันก็จะมีเอคุกกี้สองตัวนะ ก็จะทำให้แบบว่า คุกกี้เนี่ยเมื่อตัวละครที่มีผลคุ้มครองติดตัวใช่ไหมได้รับ damage ครั้งเดียวเกิน ยี่สิบ เปอร์เนี่ยก็จะฟื้นฟู เอช พี เท่ากับ สิบเปอร์เซ็นต์ ของเนลด้วยนะ คือดีมากๆเลยแล้วก็ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆอ่ะ Fury Attack ไปแล้วหรือ ulti อ่ะก็จะมี หกสิบ เปอร์เนี่ย เอาคุกกี้ เพิ่มเข้ามาในตัวตัวนั้นอ่ะอีกหนึ่งชิ้นนะคือดีมากๆเลย เป็นตัวที่แบบว่า save เพื่อนได้ดีเหมือนกันนะส่วน ulti ก็ ลด Attack ศัตรูลงอีก สิบห้า เปอร์แล้วก็เพิ่มอัตราลด damage สิบห้า เปอร์ต้าน คีอีก ยี่สิบ เปอร์ ฝ่ายพันธมิตรทั้งหมดนะแล้วก็ได้ไอเพลงคริสต์มาสด้วยไอที่มันเป็นเหมือนแสงออโรรานั่นแหละ ก็มันเวลาจบ turn ใช่ไหมมันก็จะฮิวเลือด ขึ้นมานะตามเปอร์เซ็นต์ ของเนลเลย อันนี้ก็ลบ buff ไม่ได้ด้วย แล้วที่สำคัญก็คือมันฮิวส่วน DoT ได้ดีมากเลยนะสำหรับใครที่มาเจอทีม DoT ตัวนี้ก็น่าสนใจนะ อ่าตัวต่อมาก็จะเป็นรันงิคุชุดว่ายน้ำนะครับ ตัวนี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะ เอามา support เฉยๆเนาะปลุกอาวุธเพราะว่าปลุกอาวุธจะล้าง buff ล้าง buff ทั้งหมดเลยนะให้ทีมเราคือดีมากๆเลย แต่ว่าถ้าใครจะมายืนเนี่ย ยืนแทงก็ได้เหมือนกันนะแต่ต้องเป็นสีดาวด้วยเพราะว่าสีดาวเนี่ยจะได้อัตรา ลด damage เพิ่มขึ้นนะ เมื่อถูกโจมตีเนี่ยหากอัตราส่วน เอช พี ของตัวเองต่ำกว่าเนี่ย จะได้ลด damage ที่ได้รับ สี่สิบ เปอร์ด้วยก็คือจะอึดขึ้นด้วยแล้วก็ ทุกครั้งที่ได้รับการโจมตีทั่วไปหรือ skill ชำนาญหนึ่งครั้งจะได้พลังงานหนึ่งแต้มสูงสุดหกแต้มเมื่อสิ้นสุดรอบพลังงานแต่ละแต้มจะฟื้นฟู Fury แปดสิบ เปอร์และ เอช พี สิบห้า เปอร์ ก็คือว่าถ้าสมมติเราโดนตัวเดียวเนี่ย ได้หกแต้มใช่ไหมหก แปด สี่สิบแปดฟื้น Fury อีกสี่ร้อยแปดสิบ และ เอช พี อีกห้าเปอร์ ห้า หก สามสิบเพิ่มอีกสามสิบเปอร์หรอใช่ไหมคิดอย่างนี้ไหม ถ้าถ้าผิดก็ขออภัยด้วยนะ ก็น่าจะประมาณนี้แหละก็คือจบ turn แล้วก็จะได้ทั้ง Fury ด้วยแล้วก็ทั้งเลือดคืนด้วย ตัวละครตัวเองก็เป็นหอหงด้วยก็คืออาจจะได้ ulti ทีที ล้าง buff ยาวๆเลยนะแล้วก็ ulti เนี่ย จะเสริมกำลังใจด้วย ก็คือเพิ่มอัตราลด damage สิบห้า เปอร์นะแล้วก็อีกหกสิบเปอร์เนี่ย ถ้าเขาตีเราอ่ะ จะลด Fury ลงสองร้อยแต้มด้วยนะโอกาสหกสิบเปอร์ตัว ก็เป็นตัวที่น่าสนใจนะ ส่วนที่เหลือก็เฉยๆนะซาเอลก็แทงได้ดีเหมือนกันนะอารมณ์แบบ ตัวนี้เหมือนมายูริเวอร์ชันอัปเกรดนะ ผมว่ามันน่าจะประมาณเนี้ยไม่มีอะไรมากมาย ฮาริเบลก็ เฉยๆนะ หอหงก็คงจะประมาณนี้มั้งอ้อนี่ อิจิโกะล่มตัวนี้ก็เป็นตัวที่น่าสนใจนะ น่าสนใจมากๆเลย คือ นี่ทุกครั้งที่โจมตีจะได้รับบรรยากาศหนึ่งชั้นสูงสุดซ้อนทับนะ อันนี้ซ้อนทับได้สี่ชั้น หลังสามชั้นเนี่ย Fury Attack อะผล Fury เปลี่ยนแค่แถวหลังอะเป็นฟื้นฟูให้ทุกคนเลย อันนี้คือดีมากๆเลยนะ ถ้าใครจะเล่นจริงจังก็ ทำสี่ดาวไว้ก็ดีนะ สี่ดาวปลุก แต่ผมว่า สี่ดาวธรรมดาก็เล่นได้แล้วนะ อันนี้ก็จะฟื้นฟู Fury ให้แถวหลังด้วย แล้วก็เพิ่มอัตรา damage ให้แถวหลัง อันนี้ก็เป็นตัวที่ดีเหมือนกันเนาะสำหรับอิจิโกะล่ม โอเค ประมาณนี้ มาดูหอเสือครับ หอเสือก็มีไม่ค่อยเยอะนะ ส่วนใหญ่จะเป็นตัว damage เนาะ เอ่อ ถ้าจะเล่นทีมถึกเนี่ย นี่นี่เล่นแทงก็ได้นะ ผมว่า เพราะว่ามันก็ไม่มีอะไรมาก อันนี้ก็คล้ายๆลูเคีย ครบรอบเนาะ ต่างกันนิดหน่อย แล้วก็มี ลบ buff แถวหลัง คล้ายๆยาจิรุเนาะ เป็นยาจิรุเวอร์ชันอัปเกรดนะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก มีอัตราลด damage เพิ่มขึ้นอีก สิบห้า เปอร์ อืม อันนี้ก็ออกแทงได้นะ นินนี่ แล้วก็ถ้าเพื่อนเราตีติดคีก็จะฟื้น Fury ให้ด้วย ก็จะประมาณนี้ โอเค อ่า ลูเคียนี่น่าจะเหมาะกับทีม speed เนาะ อ่ะ แล้วก็ฮาริเบลตัวนี้ ฮาริเบลตัวนี้ก็อารมณ์คล้ายๆป้าเนาะ บางคนก็มาเล่นคู่ป้าในการไต่หอคอยนะ passive ของมันก็คือตัวละครฝ่ายพันธมิตรที่ตายทุกตัวจะจะฟื้น เอช พี เท่ากับ สิบห้า เปอร์ของ เอช พี สูงสุดของตัวเอง Fury สามร้อย แต้ม เมื่อตัวเองตาย เพิ่มอัตราลด damage ฝ่ายพันธมิตรทั้งหมดต่อเนื่องสองรอบ อัตราลด damage เพิ่มขึ้นอีก หก เปอร์เหรอ ถ้าอัพเป็นเวลเก้าสิบเก้าผมไม่รู้เท่าไหร่นะ แต่ก็น่าจะเยอะอยู่ ประมาณนี้ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรมาก ไอตัวนี้ขอตัวที่ยังไม่มีขอยังไม่พูดถึงนะ เราจะพูดถึงตัวที่เป็นปัจจุบันก่อนเนาะ อ่ะ อีกหอหนึ่งก็จะเป็นหอมังกรเนาะ หอมังกรก็ไม่ค่อยมีอะไรนะ ทีมถึกไม่ค่อยมีอ่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นตัว damage ตัวเปิด มากกว่าเนาะ หอมังกร ถ้าแทงก็จะมีแค่โยรุอิจิ ตัวนี้ก็เฉยๆนะ อาจจะเอามาแค่ไต่หอ ประมาณนี้ อุราฮาระเนี่ย ยุคแรกๆก็เป็นที่นิยมอยู่บ้างนะ ถ้าใครเล่น เอ่อ เล่นคู่กับเนียวเนาะ เล่นทีมเลือดไหล อุราฮาระก็พอแทงได้อยู่ ไม่ได้แย่มากนะ ถือว่าอยู่ในระดับปานกลาง ถ้าใครจะเล่นจริงจังก็ ทำรูนให้ครบก็ได้นะ นี่ ผมว่าตัวมันก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับ สำหรับคนขายของนะ โอเคครับ ก็ แนะนำตัวละครแล้ว เดี๋ยวผมก็จะมา guideline การจัดทีมแบบคร่าวๆนะ การจัดทีมคร่าวๆ โอเค เดี๋ยวเอาอุนดีกว่า ประมาณนี้เนาะ อ่ะ ส่วนใหญ่อะจะมีอุนเคียวล่าเนาะ เอาอุนเคียวล่าเป็นหลักเลยแล้วกัน อ่า ถ้า เพื่อนๆ ผมว่าน่าจะมีตัวพวกนี้ นี่ ผมว่าหลายๆคนน่าจะมีสามตัวนี้เนาะ อันนี้ก็จะเล่นเป็น double heal ก็ได้นะ อิโนเอะ heal แล้วก็ให้ป้า heal อันนี้ก็ผมก็เคยเล่นนะ ประมาณนี้ แถวหน้า หรือว่า ถ้าไม่ชอบ ป้าก็ใส่แบบนี้ก็ได้ หรือว่าถ้าใครมีเนมุก็เอาเนมุมาแทนก็ได้นะ นี่ก็จะเป็น สามตัว เนมุ เนลเอ็ก แล้วก็ อ่า อุนคิโอล่าเนาะ ประมาณนี้ หรือว่าจะใส่ป้าก็ได้ มันไม่ fix อะ มันไม่ fix จะจัดยังไงก็ได้ ส่วนแถวหลัง สมมุติแถวหลังใช่ไหม อยากเล่นทีมถึกจ๋าๆก็อย่างนี้ก็ได้ นี่ นี่ แล้วก็อีกตัวหนึ่งหอมังกรก็เป็นตัวอะไรก็ได้ที่แบกเพื่อน อันนี้ก็ได้ ถ้าคิดว่าแบกได้นะ แบบนี้ก็ได้ หรือถ้าใครมี ตัวอื่นสายมังกรที่ดีกว่านี้ก็เอามาได้นะ มันไม่ fix อะการจัดทีม แต่ถ้าสมมติจัดอย่างนี้เลยผมว่าไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ มันจะเป็นกระสอบทรายเนาะ โอเค ประมาณนี้ หรือว่าถ้าแบบเพื่อนๆสามแถวหน้าอึดแล้วกลัว damage แถวหลังไม่พอ ก็ใส่เป็นตัว damage แถวหลังก็ได้นะ แบบนี้ก็ได้ อ่า นี่ นี่ แบบนี้ก็ได้ ยังไงก็ได้นะ คือมันไม่ค่อย fix อะ หลักๆส่วนใหญ่ก็จะ แบบ เอาสามแถวหน้าอึดๆมากกว่า ส่วนใหญ่จะเล่นเป็นแนวผสมซะมากกว่านะ เท่าที่ผมสังเกตเนาะ จะแบบไม่ค่อยจัดอึดจ๋าๆเลย หรือว่าถ้าอยากจัดอึดจ๋าๆเลยอะ แบบที่ผมเคยจัดนะ แบบ แบบนี้ เอ้ย ต้องเป็นจัด arena สิ arena โอเค เดี๋ยวเอาใหม่ แบบนี้ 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 อ่า นี่ นี่ โอเค ตัวหลังอะ เราจะ ถ้าจัดอึดแบบนี้ไปเลยนะ ตัว sup เราอะต้องเป็นตัว damage นะ เพราะว่าไม่งั้นอะ ต้องมีตัว damage อยู่บ้างนะ เพราะว่าไม่งั้นมันจะเป็นกระสอบทรายเนาะ เราจะจบ สกอร์ไม่ได้นะ บางทีแบบ damage ทีมเรามันไม่พอ อ่า แล้วก็ทีมตั้งรับเนี่ยตัว sup ตัวนี้นะ มาซึโมโตะชุดว่ายน้ำต้องปลุกนะ อันนี้ล้าง buff ได้ดี หรือว่าจะเป็นยาจิรุก็ได้ หรือว่าถ้าไม่ชอบก็เปลี่ยนก็ได้ อ่า ถ้าจะมาแก้ทีมถึกก็คีราซัมเมอร์ก็ได้นะ แบบนี้ก็ได้ ยังไงก็ได้ อ่า แล้วก็ทีมถึกเนี่ย มันจะแพ้พวกตัวตัดฮิวเนาะ ตัวตัดฮิวของเกมนี้อ่ะ มันมีอยู่สามตัวนะ ถ้าจำไม่ผิดมันมีสามตัวก็จะมีนี่คีราซัมเมอร์เนาะ ก็ตัดฮิวลงหกสิบเปอร์นะ ถ้าปลุกอาวุธคือดีมากเลย แล้วก็อีกตัวก็เป็นลิซะกิโมโนเนาะ เดี๋ยวหาก่อน ลิซะกิโมโน อยู่ไหนวะ นี่ อันนี้ก็ตัด อันนี้ตัดฮิวไปประมาณ ถ้าปลุกอาวุธ ตัดฮิวสามห้าเปอร์ ก็ถือว่าไม่แย่นะ ถือว่าไม่แย่ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เพิ่งเข้ามาไม่นานสำหรับเซิร์ฟต้นๆ ก็จะเป็น เอ่อ ไฮเนโกะ ไฮเนโกะ นี่ ใกล้ๆกันเลย ตัวนี้จะตัดฮิวแค่แถวหน้าเนาะ แถวหน้าตัดฮิวสูงสุดเท่าไหร่ ลดอัตราถูกฮิวลงหกสิบเปอร์ อ๋อ หกสิบเปอร์เหมือนกัน แต่ว่าต้องปลุกอาวุธด้วยนะ แต่จะตัดฮิวแค่แถวหน้า ไม่เหมือนคีราซัมเมอร์ที่ตัดทั้งทีมหกสิบเปอร์ ถ้าใครอยากได้ทีมตัดฮิว ตัวตัดฮิวก็จัดมาได้นะ สำหรับไฮเนโกะเนาะ โอเคครับ ก็ guideline คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ